พิทากรัสเนี่ยเป็นชื่อหนึ่งที่น่าจะคุ้นหูหล,หลายๆคนอยู่ครับถึงบางคนเนี่ยอาจจะจำไม่ได้ว่าทฤษฎีของเขามันคืออะไรหรือว่าทฤษฎีของเขามันมีประโยชน์ตรงไหนเนี่ยแต่ว่าอย่างน้อยเราก็น่าจะพอจำกันได้ครับว่าเขาเป็นลุงหน,ดหนวดที่เก่งคณิตศาสตร์มากๆคนหนึ่งครับ แต่นอกจากชื่อเสียงทางด้านคณิตศาสตร์ของเขาแล้วเนี่ยสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้กันเนี่ยนะครับก็คืองานหลักของพิทากรัสคือเขาเป็นผู้นําลทัทธิหรือว่าเขาลลดเดอร์ที่มีความเชื่อสุดโต่งมากๆครับและเขาก็อาจจะเป็นฆาตกรที่ลงมือกําจัดผู้ที่มีความเห็นต่างด้วยครับมันเกิดอะไรขึ้นลัทธิของพิทากรัสเนี่ยเขาทําอะไรกันทําไมแค่ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะแล้วถึงต้องฆ่าต้องแกงกันด้วยวันนี้เราจะไปรู้จักกับด้านมืดของพิทากรัสกันครับ แต่ว่าก่อนอื่นรู้หรือเปล่าครับว่าเมมเบอร์ของช่องเราจะได้ดูวิดีโอใหม่ก้อนคนอื่นครับแถวนบางครั้งเนี่ยผมก็จะเอาไอเดียหัวข้อวิดีโอจากเมมเบอร์ของเราเนี่ยแหละมาทําเป็นวิดีโอออกมาให้ได้ดูกันครับถ้าใครจะอยากช่วยกันสนับสนุนช่องไปพร้อมๆไปได้รับสิทธิธพิเศษต่างๆที่เอ็กซ์ลูซีฟสำหรับเมมเบอร์แบบนี้เนี่ยลองกดเข้าไปอ่านต่อในปุ่มสมัครด้านล่างได้เลยครับ ถ้าเกิดจะเอาจริงๆนะครับสิ่งที่พีทากรัสเขาจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยมันก็คือโรงเรียนครับไม่ใช่ลัททิแต่ว่าลักษณะของโรงเรียนเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเหมือนกับสมัยนี้เท่าไหร่ครับมันเหมือนก็จะเป็นกลุ่มแฟนคลับพีทากรัสที่มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมากกว่าและน,นานทีเนี่ยพีทากรัสเขาก็จะโผล่มาบรรยายให้ลูกศิษย์คนใกล้ตัวฟังทีหนึ่งครับ ซึ่งกิจวัตรประจำวันของคนกลุ่มนี้เนี่ยก็คือเขาชอบถกปัญหาณิตศาสสร์กันครับรวมไปถึงเรื่องคณิตศาสตร์ประยุกต์อย่างทฤษฎีดนตรีกับดาราศาสตร์ด้วยจนสุดท้ายอ่ะเขาก็เอาทั้ง3าเรื่องนี้มารวมกันครับกลายเป็นทฤษฎีที่ว่าการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะเนี่ยมันจะสร้างให้เกิดเป็นเสียงเพลงที่เรียกว่ามิวสิก้ายูนเวอร์แซลิสซ์ซึ่งเป็นเสียงเพลงที่หูของเราฟังไม่ได้ยินแต่ว่าจิตวิญญาณของเราสามารถรู้สึกได้ครับ ถ้าเกิดถามผมนะละทัทธิเนี่ยเขาเหมือนจะเป็นแก๊งเด็กเนิร์ดเหมือนจะเป็นชมรมคนรักคณิตศาสตร์ที่มีพีทาโกรัสเขาเป็นหัวหน้าชมรมมากกว่าครับแล้วความชอบความหมกมุ่นของเขาอ่ะก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ครับคือนอกจากเขาจะศึกษาตัวเลขแล้วเนี่ยเขายังบูชากราบไหว้ตัวเลขอีกด้วยครับลทัทธิของพีทาโกรัสเนี่ยเขาเชื่อว,ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้เลยครับมันถูกสร้างขึ้นมาจากตัวเลขจำนวนเต็ม อยที่เลข1เนี่ยจะเหมือนเป็นพ่อของตัวเลขทุกตัวเพราะเราสามารถเอาเลข1เนี่ยมาสร้างเป็นเลขอะไรก็ได้เลข2เนี่ยจะเป็นตัวแทนเพศหญิงเลข3จะเป็นตัวแทนเพศชายแล้วพ่ออากตัวนี้มาบวกกันเนี่ยก็จะได้เลข5ที่เป็นตัวแทนของการแต่งงานอะไรอย่างนี้ครับ แต่ว่าในบรรดาตัวเลขทั้งหมดเลยนะครับมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ชาวลัทธิเขาชอบกันเป็นพิเศษครับซึ่งก็คือเลข10ครับเพราะเลข1ิเนี่ยมันเป็นผลบวกของจำนวนเต็ม4ตัวแรกที่มันสามารถถูกเอามาเรียงเป็นสามเหลี่ยมสวยๆแบบนี้ได้ด้วยครับซึ่งรุปนี้เนี่ยแหละก็คือสัญ,ญลักษณ์ที่ชาวลัทธิเขาใช้แทนกลุ่มของตัวเขาเองครับดูแล้วรู้สึกว่ามันดูคุ้นๆนมครับแต่ว่านอกจากเรื่องคณิตศาสตร์เรื่องวิชาการแล้วเนี่ย ลัทธินี้เขาก็มีคาสอนเรื่องแนวทางการปฏิบัติตัวด้วยครับอย่างเช่นชาวพิทากรีนเนี่ยจะถูกสอนให้เป็นคนพูดน้อยแล้วก็จะไม่ค่อยสูงสิงกับคนนอกครับซึ่งเพื่อที่จะปกป้องความรู้ของคนในลัทธิเอาไว้เป็นความลับให้พวกเขารู้กันเองไม่แบ่งใครและด้วยเหตุนี้เนี่ยแหละครับก็เลยทําให้หลักฐานเรื่องคาสอนหรือว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับตัวพิทากรัสเนี่ยมันแทบจะไม่มีหลงเหลือมาถึงปัจจุบันนี้เลยครับทุกอย่างอะ่ะเขาจะเก็บเป็นความลับ บอกกันแบบปากต่อปากเท่านั้นไม่มีการจดบันทึกเป็นลายลกักษณ์อักษรเอาไว้และทุกอย่างที่เรารู้เกี่ยวกับตัวเขาเนี่ยมันก็จะมาจากปากคําของคนที่เขียนหนังสือเล่าเรื่องพิทากรัสเป็นร้อยปีหลังจากที่เขาเสียชีวิตลงไปแล้วครับ เพราะงั้นนะ่ะเราก็เลยไม่มีทางรู้ได้เลยครับว่าเรื่องเล่าพวกนั้นนะ่ะมันจะถูกคนเล่าเรื่องใส่สีตีไข่มาเท่าไหร่อย่างบางคนเนี่ยเขาก็อ้างว่าพีทาก,กรัสเขาสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ด้วยการขี่ลูกศรของเทพอพอลโลหรือว่าพีทาก,กรัสเนี่ยสามารถแยกร่างเพื่อไปปรากฏตัวในสองสถานที่พร้อมๆกันได้ครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับ การใส่อภินิหารลงไปในเรื่องเล่าเพื่อทําให้มันดูน่าสนใจขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรตรงไหนครับเอาเป็นว่าเราจะฟังหูไว้หูแล้วก็วิเคราะห์กันเองแล้วกันนะครับว่าส่วนไหนมันน่าจะเป็นจริงแล้วก็ส่วนไหนมันไม่น่าจะเป็นจริงครับนอกจากนี้นะครับชาวพิทากรเรียนเขามักจะใช้ชีวิตกันแบบสมถะเรียบง่ายไม่หรือหะครับคือพวกเขาจะแต่งตัวกันด้วยผ้าสีขาวง่ายๆแบบนี้แหละผมผ้าก็จะไม่ค่อยตัดกันหนวดเคราก็จะไม่โกนแล้วน้ําก็ไม่ค่อยอาบกันครับ ส่วนเรื่องการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยพีทากรัสเขาก็ไม่สนับสนุนครับเพราะว่าเขาเชื่อว,ว่าทุกครั้งที่เราเสร็จสิ้นภารกิจเนี่ยเศษเสีเส้ยวของวิญญาณของเรามันจะหลุดออกนอกร่างไปนิดหนึ่งครับแต่ว่าเอาจริงๆนะครับผมคิดว่าเขาอาจจะไม่ต้องออกมาห้ามหรอกครับเพราะาเราน้กถึงภาพเด็กเนิร์ดที่ไม่ตัดผมไม่อาบน้ําแล้วก็ไม่ดูแลตัวเองเนี่ยนะครับอย่างไงมันก็ไม่น่าจะมีเรื่องอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วครับ แล้วส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตแบบสมถะรเนี่ยนะครับก็คือชาวพิทากอรีนเนี่ยจะต้องเสียสละทรัพย์สินส่วนตัวทุกอย่างที่ตัวเองมีเพื่ออุทิศให้กลายเป็นของส่วนกลางของชาวพิทากอรีนทุกคนครับซึ่งอันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในแท็กติกที่หลายๆลัทธิก็ยังใช้มันจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับก็เพื่อที่จะลดความสําคัญของแต่ละตัวบุคคลในลทัทธิให้ทุกคนเนี่ยกลายเป็นคนธรรมดาธรรมดาเหมือนกันหมดเพื่อช่วยเพิ่มความเหนียวแน่นภายในกลุ่มแล้วก็เน้นการแบ่งเขาแบ่งเรากับคนนอกกลุ่มด้วยครับ นอกจากนี้นะครับชาวพิทากรเรียนเขาก็ยังห้ามกินเนื้อสัตว์ด้วยครับคือเขาเป็นมังสวิรัตกันทางแก๊งเลยแต่ว่าผักนี่ก็ไม่ได้กินได้ทุกอย่างนะครับเขายังมีข้อยกเว้นอยู่อีกข้อนึ่งก็คือเขาห้ามกินถั่วครับ เหตุผลว่าทำไมถึงต้องเป็นถั่วเนี่ยมีอยู่หลากหลายมากๆครับบางสำนักเนี่ยก็จะบอกว่ามันเป็นเพราะว่าปิทากรัสคิดว่าถั่วมันหน้าตาน่าเกลียดเหมือนกับลูกอัณฑะหรือว่าบางคนก็บอกว่าปิทากรัสเนี่ยเขาไม่ชอบเวลาที่ลูกศิษย์กินถั่วแล้วมาตดใ,ใกล้ๆเขาหรือทฤษฎีที่ดูอลังการที่สุดเลยนะครับก็คือปิทากรัสเนี่ยเขาเชื่อว,ว่าข้างในถั่วแต่ละเมะ็ดอ่ะมันจะมีวิญญ,ญาณของบรรพุรุษของเราสิงสถิตยอยู่ข้างในครับ ในคําสอนของลทัทธิพิทากรัสเนี่ยนะครับเขาเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็การเกิดใหม่กันครับซึ่งไอเดียเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับของศาสนาพุทธของเราเนี่ยแหละคือกายหยาบของเรามันจะเป็นแค่ภาชนะชั่วคราวแต่ว่าวิญญาณเนี่ยมันจะคงอยู่ตลอดไปเพื่อที่จะพยายามชําระล้างตัวเองให้สะอาดและสุดท้ายก็เพื่อที่จะหลุดพ้นจากวัจักรการเวียนว่ายตายเกิดครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับจะได้ผลอะไรก็ตามแต่เนี่ยพิทากรัสเขาเกลียดถัวมากๆครับ คือเขาแค่ห้ามให้คนอื่นกินถั่วเฉยๆแต่ว่าตัวพิทากรัสเนี่ยเขาเกลียดถั่วมากๆจนไม่ยอมแตะต้องถั่วเลยครับซึ่งอันนี้จะเป็นจุดสัมพันธ์ของเรื่องนี้เลยครับเดี๋ยวเราจะเห็นที่หลังว่าทำไมเรื่องต่อมานะครับอย่างที่เราเห็นกันไปเลยว่าลัทธิของพิทากรัสมันเป็นส่วนผสมของความเชื่อมาเจอกับคณิตศาสตร์แล้วก็บวกกับความหมกมุ่นเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็เลยทําให้เกิดเรื่องน่าสนใจขึ้นมาครับ เราจะมาทบทวนเรื่องทฤษฎีบทพิทากรัสที่เราเคยเห็นมาในห้องเรียนนะครับเราจะมีสามเหลี่ยมบุมฉากแล้วก็มีความยาวด้าน A อกำลังสองบวก B กำลังสองเท่ากับ C กำลังสองครับในความเป็นจริงนะครับทูพิทากรัสเขาไม่ได้พูดถึงตัวทฤษฎีบทแบบนี้ครับแต่เขาจะพูดว่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันใหญ่อันนี้มันจะมีค่าเท่ากับผลบวกพื้นที่ของสี่เหลี่ยมอันเล็ก2อันครับ ือสรรมการคณิตศาสตร์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาที่หลังแต่ว่าในตอนนั้นน่ะเขาจะมองเรื่องนี้ว่ามันเป็นเรื่องของพื้นที่เป็นอะไรที่เขามองเห็นภาพแล้วก็จับต้องได้ครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าชาวพิทารกเรียนเนี่ยเขาชื่นชอบจำนวนเต็มกันมากๆครับอย่างเช่นสามเหลี่ยม3 4 5หเนี่ยก็คือสวยงามมากๆเพราะว่ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีความยาวด้านเป็นจำนวนเต็ม3ตัวที่เรียงติดกันครับ งั้นนะถ้าเกิดเขาเจอสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ1.5 2 2.5โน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 อะไรคือ0.5ไม่มีเป็นภัยไม่ได้เขาจะบอกว่าให้เราขยายรูปนี้ขึ้นมา2เท่าครับแล้วมันก็จะกลับมาเป็นสามเหลี่ยม3 4 5เป็นจำนวนเต็มเหมือนเดิม หรือว่าสามเหลี่ยม1 2.4 2.6แบบนี้ก็โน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 เหมือนกันครับคือเขาจะเอามันมาขยาย5เท่าก็จะได้สามเหลี่ยม5 12, 13เป็นสามเหลี่ยมจานวนเต็มที่เขาชอบครับก็คือเขาคิดว่าไม่ว่าสามเหลี่ยมมุมฉากมันจะมีความยาวด้านเป็นเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยถ้าเกิดเราเอามันมาขยายด้วยจำนวนเท่าที่ถูกต้องเราก็จะสามารถทําให้ความยาวด้านของมันกลายเป็นจำนวนเต็มได้เสมอครับ แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งครับนายฮิปปัสซุสคนนี้ก็มีคำถามไปถามพิทากรัสครับถ้ากวาดรูปแบบนี้แล้วให้สี่เหลี่ยมอันเล็กมีพื้นที่อันหนึ่งตารางหน่วยก็แปลว่าสี่เหลี่ยมอันใหญ่จะมีพื้นที่2ตารางหน่วยใช่ไหมครับถูกต้องแล้ว my friend เพราะว่า1นบวกหนึ่งเท่ากับสองยังไงล่ะและความยาวด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันเล็กเนี่ยก็คือ1ห,หน่วยใช่ไหมครับใช่แล้วเพราะว่า1นึ่คูณหเท่ากับหนะ แล้วความยาวด้านของสี่เหลี่ยมอันใหญ่มันจะเป็นเท่าไหร่ล่ะครับก็เห็นอยู่แล้วนี่ว่าสี่เหลี่ยมอันใหญ่มีพื้นที่เท่ากับสองตารางหน่วยใช่ใช่ใช่พื้นที่เท่ากับสองเนี่ยถูกแล้วครับแต่ว่าความยาวด้านเนี่ยมันเท่าไหร่ครับเราบอกไปแล้วนี่ว่าสี่เหลี่ยมอันใหญ่มีพื้นที่สองตารางหน่วยนะไม่ดีครับเอาใหม่นะความยาวด้านบอ่าสี่เหลี่ยมอันใหญ่มันเป็นสองนะจอยก็คือปิทากรัสเนี่ยเขายังเชื่ออยู่ครับว่า ถ้าเกิดเราเอาสามเหลี่ยมรูปนี้มาขยายให้ใหญ่ขึ้นสมมุติว่าใหญ่ขึ้น A เท่านะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นสามเหลี่ยม A A B ดูที่ A กับ B เนี่ยเป็นจำนวนเต็มครับหรือก็คือถ้าเกิดเราหดสามเหลี่ยมกลับลงมาเนี่ยเราก็จะได้สามเหลี่ยม1 1แล้วก็ B ส่วนหรดูที่ B ส่วน A ทั้งหมดกำลังสองนะจะมีค่าเท่ากับพื้นที่2ตารางหน่วยครับแต่ว่าปัญหานี้ก็คือพีทาโกรัสอ่ะเขาพยายามหาอัตราส่วน B ส่วน A ยังไงก็หาไม่เจอครับ คือเขาสามารถทําให้มันใกล้เคียง2มากๆได้แต่ว่าทํายังไงอะ่ะมันก็ไม่เท่ากับ2ส,สักทีหนึ่งครับจนอยู่มาวันหนึ่งอะ่ะฮิปปาสซุสคนเดิมเนี่แหละก็โผล่มาหาพิทากรัสอีกทีหนึ่งครับผมได้ข่าวมาว่าพี่กําลังหาอัตราส่วน b ส่วน a ที่ทาให้พื้นที่สี่เหลี่ยมมันเท่ากับ2อ,อยู่แล้วครับใช่แล้วล่ะครับอืมผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอัตราส่วนนี้มันคืออะไรแต่ว่าผมสมมติว่ามันมีอยู่จริงแล้ว b ส่วน a เนี่ยก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ําด้วย คืออย่าง6กส่วนสี่เนี่ยไม่เอานะครับเราจะเอา2หารบน,บนหารล่างกลายเป็น3าส่วนสแทนยอดเยี่ยมไปเลยครับจากสมการนี้อ่ะเราจะย้ายข้างมานะครับแล้วเราจะรู้ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะต้องเป็นเลขคู่แน่ๆใช่ไหมครับเพราะว่ามันหารด้วย2ลงตัวเป็นไปทำนั้นเลยครับซึ่งก็แปลว่าฝั่งขวาเนี่ยมันก็จะต้องเป็นเลขคู่เหมือนกันใช่ไหมครับเพราะไม่งกันแล้ว2ฝั่งเนี่ยมันก็จะเท่ากันไม่ได้แล้วยังไงต่อแล้วครับ เพราะงั้นเราก็จะรู้ครับว่า b เนี่ยมันจะต้องเป็นเลขคู่ชั่วๆเพราะว่าถ้าเกิด b มันเป็นเลขคี่เนี่ยพอยกตอนออกมามันก็จะได้เลขคี่ถูกต้องไหมครับเป็นเหตุเป็นผลดีครับเพราะงั้นถ้าเกิด b มันเป็นเลขคู่เนี่ยผลจะเขียนแทนมันด้วย 2n เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มนะครับเสร็จแล้วเราก็แทนค่าลงไปแล้วก็หารด้วย2ทั้ง2ด้านครับเอาเลยครับจากตรงนี้ผมจะสรุปเหมือนเมื่อกี้เลยครับเพราะว่าฝั่งขวามันเป็นเลขคู่ ก็เลยแปลว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะต้องเป็นเลขคู่ด้วยถ้าพูดอีกก็จะถูกอีกครับนั่นก็แปลว่า A มันก็จะต้องเป็นเลขคู่เหมือนกันซึ่งก็จะทำให้เราสามารถสรุปได้ว่า A กับ b เป็นเลขคู่ทั้งคู่ครับเป็นข้อสรุปที่ดีครับแต่ว่านั่นนะมันจะขัดกับที่ตอนแรกเราบอกว่า B ส่วน A มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับเพราะว่าถ้าเกิด A กับ B มันเป็นเลขคู่ทั้งคู่เนี่ย มันแปลว่าเรายังสามารถเอา2ไปหารบนหารล่างได้เหมือนกับ6กส่วน4เมื่อกี้นั่นแหละครับืนั่นก็แปลว่าอัตราส่วน b ส่วน a เนี่ยมันไม่มีอยู่จริงครับก็คือความยาวด้านของสี่เหลี่ยมรูปนี้อ่ะมันไม่สามารถที่จะเขียนออกมาเป็นอัตราส่วนระหว่างจำนวนเต็ม2ตัวได้ครับฮัลโหลยังได้ยินผมอยู่หรอ ตามตำนานนะครับหลังจากวันนั้นน่ะฮิปปัสซุสก็โดนพิทาก,กรัสบังคับให้สูญหายโดยการจับเขาโยนออกจากเรือกลางทะเลครับซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าฮิปปัสซุสเขาได้ค้นพบว่าเราไม่สามารถสร้างสามเหลี่ยมนี้ขึ้นมาจากจำนวนเต็มได้ซึ่งมันก็จะไปขัดกับความเชื่อเรื่องจำนวนเต็มของพิทาก,กรัสครับเพราะงั้นน่ะเขาก็เลยโดนพระเจ้าลงโทษหรือในอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับก็คือพิทาก,กรัสเขาอยากจะขโมยเครดิตเรื่องการค้นพบจำนวนแบบใหม่ไว้เป็นของตัวเองครับ ทุกวันนี้เราเรียกจำนวนแบบนี้ว่าจำนวนอตัตก,กะยะหรือว่า irrational Number ซึ่งก็คือจำนวนที่เราไม่สามารถเขียนมันออกมาเป็นเศษส่วนจำนวนเต็มได้ครับหรือว่าถ้าเกิดเราเขียนมันออกมาเป็นเลขทศนิยมเนี่ยเราก็จะได้เลขทศนิยมที่ไม่รู้จบแล้วก็ไม่สําด้วยครับหรือว่าทฤษฎีที่หนักกว่านั้นไปอีกเนี่ยนะครับก็คือเหล่าลูกศิษย์ของพีทาโกรัสเขาอาจจะลงมือจัดการฮิปปัสกันเองครับเพราะว่าฮิปปัสไม่ยอมยกผลงานให้กับพีทาโกรัส เรามีสมมุติฐานอยู่ครับว่าเหล่าผลงานที่มีชื่อของพีทาโกรัสลหลายๆอ,อย่างอย่างเช่นทฤษฎีสามเหลี่ยมที่เราพูดถึงไปแล้วหรือว่าในทฤษฎีดนตรีก็จะมีพีทาโกรเรียนจูนนิ่งที่เป็นการจูนเครื่องดนตรีด้วยอัตราส่วน3าต่อสองหรือว่าถ้วยของพีทาโกรัสที่มีหน้าตาแบบนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วอ่ะทุกอย่างมาอาจจะถูกค้นพบโดยเหล่าลูกศิษย์ของพีทาโกรัสครับเสร็จแล้วอ่ะพวกเขาก็ยกผลงานพวกนี้ให้ผู้นำลทัทธิของเขาอ่ะได้รับเครดิตไปเต็มๆ ซึ่งก็นั่นแหละครับไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์คนเราครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าความเชื่อของลัทธิพิทากรัสเนี่ยเขาสนับสนุนให้ทุกคนเสียสละทรัพย์สมบัติส่วนตนเพื่อยกทุกอย่างให้เป็นของส่วนรวมครับแต่ก็นั่นแหละครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มันก็ไม่ได้เชื่อถือได้ทุกอย่างขนาดนั้นครับเราไม่รู้เลยว่ามันถูกใส่สีตีไขใ่ให้เรื่องราวมันเกินจริงหรือว่าผิดเพี้ยนไปมากน้อยแค่ไหนครับ โดยเฉพาะในเรื่องสุดท้ายนี้เลยก็คือเรื่องวาระสุดท้ายของพีทากรัสที่ถูกเล่าต่อๆกันมาหลายเวอร์ชั่นมากๆครับจากหลักฐานนะครับเรารู้ว่าตอนนั้นน่ะพีทากรัสอาศัยอยู่ในเมืองโครตอนที่อยู่ทางใต้ของอิตาลีครับซึ่งเมืองน,นี้อ่ะตอนนั้นเขากำลังจะเริ่มรับเอาระบบประชาธิปไตยเข้ามาใช้แล้วก็กำลังจะมีการจัดการเลือกตั้งขึ้นมาในเมืองเป็นครั้งแรกครับ แต่ว่าปัญหานี้ก็คือตัวพิทากรัสแล้วก็ลัทธิของเขาที่มีอิทธิพลมากๆเนี่ยเขาไม่ยอมครับแล้วก็มีการพยายามต่อต้านการจัดเลือกตั้งที่ว่านี้ด้วยซึ่งนั่นก็ไปทําให้ชาวเมืองเขาไม่พอใจครับแล้วเขาก็รวมพลกันไปจุดไฟเผาแหล่งรวมพลของลุมลัทธิพิทากรัสที่เมื่อกี้ผมบอกว่ามีหลายเวอร์ชันนะครับก็คือเรื่องเล่าต่อมาจากจุดนี้ครับบางคนเนี่ยก็บอกว่าพิทากรัสเขาโดนไฟคลอกเสียชีวิตอยู่ข้างในนั้นนั่นแหละ หรือบางเจ้าก็บอกว่าพีทาก,กรัสเขาหนีรอดออกมาได้เพราะว่าลูกศิษย์ของเขายอมสละชีวิตนอนเป็นสะพานให้พีทาก,กรัสเขาวิ่งลุยไฟออกมาครับหรือว่าเวอร์ชั่นที่ผมชอบที่สุดนะครับก็คือพีทาก,กรัสเนี่ยเขาหนีรอดออกมาได้แต่ว่าเขาวิ่งออกมาเจอกับไร่ถั่วครับแล้วด้วยความเกลียดถั่วของเขาเนี่ยจนเขาไม่ยอมแตะต้องมาเลยนะครับเขาก็เลยเลือกที่จะวิ่งอ้อมแทนครับซึ่งจากทฤษฎีบทพีทากรัสเนี่ยเราก็จะรู้นะครับว่าการวิ่งอ้อมเนี่ยมันใกลกว่าการวิ่งตัด ซึ่งมันก็ทําให้เขาถูกชาวบ้านวิ่งไล่ทันแล้วก็ดวนจบชีวิตลงที่ข้างๆไร่ถั่วนั่นแหละครับเท่านี้ก็จะเป็นการสรุปจบเรื่องเล่าของพีทาโกรัสหนึ่งในนักปราชชาวกรีกที่โด่งดังที่สุดครับถึงเราอาจจะไม่ได้มั่นใจทุกอย่างก็เหอะว่าเรื่องเล่าพวกนี้มันจะจริงเท,ท็จแค่ไหนแต่ว่าอย่างน้อยเราก็รู้ครับว่าลัทธิของพีทาโกรัสเนี่ยมันมีอยู่จริงๆแน่ และเขาก็มีอิทธิพลต่อไปจนถึงยุคของเพลโตกับอริสโตเติลเลยด้วยซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องเล่าที่เราอาจจะได้วนกลับมาอีกทีในวิดีโอหน้าๆครับถ้าเกิดคนไหนชอบฟังอะไรแบบนี้อ่ะก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามชมวิดีโอรายสัปดาห์นะครับแล้วก็สำหรับคนที่อยากได้คณิตศาสตร์เยอะกว่านี้อ่ะก็สามารถตามไปดูต่อในวิดีโอเรื่องบทพิสูจน์ทฤษฎีบทพิทากรัสได้เลยครับสุดท้ายผมขอขอบคุณเนมเบอร์เลวสามทุกคนเลยครับคุณเดบหฮาคุณนันนาคุณทายาทคุณสาโรธ คุณสแตนพพพีคุณดาร์สไลเวอร์คุณกล้าณรงค์คุณภาคคุณกริดบุมคุณแอดดี i ช n นเอลคุณเอแอลคุณจีบีคุณอากาศจำใสคุณตุนเอคุณคิดที่สังคุณรักนาทีคุณชมกี้คุณพนวัฒน์คุณวัฒนาวิทย์คุณพี่ภูมิเดอะเบรนคุณรัชนน์แล้วก็คุณพลครับขอบคุณมากครับ